เร็วเร็วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเร็วเร็วทำต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดทำอย่าหยุดทำ สวัสดีครับผมเชฟออฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์และนี่คือรายการ7แล้วจบครับ รายการที่รวบรวมเชฟทั่วฟ้าเมืองไทยให้มาคิดเมนูสร้างสรรค์ให้ทำเสร็จได้ภายใน7นาทีและที่สำคัญคุณผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้แบบง่ายๆครับและใน EP นี้ผมได้ท้าเชฟมา1คนให้มาคิดเมนูสร้างสรรค์ให้ทำเสร็จจริงได้ภายใน7นาทีและถ้าทำเสร็จไม่ได้ภายใน7นาทีเขาจะเจอบทลงโทษอย่างแสนสาหัส <laughs> และเชฟท่านนั้นก็คือเชฟเกตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการนี้คือ7แล้วจบ กลัวไหมกับการลงโทษของรายการนี้
แค่เห็นพี่ออฟก็กลัวแล้วค่ะ
ถ้างั้นเรามาดูวัตถุดิบหลักของเราเลยดีกว่า McCormick Pure Vanilla Extract กลิ่นวานิลาธรรมชาติให้กลิ่นหอมละมุนที่สกัดจากฝักวานิลาแท้ๆจากเกาะมาดากัสการ์ครับ ไปหยิบมา เชฟเกตวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
วันนี้เกดจะทำเมนูสปันจ์เค้กวานิลา
ทำไมถึงต้องทำเมนูนี้
เพราะว่าตอนนี้จะเป็นเดือนของเดือนสิงหาคมเป็นเดือนของวันแม่ เกดก็เลยอยากทำเค้กน่ารักน่ารักที่คนดูทางบ้านสามารถทำตามได้ง่ายๆ
มีขั้นตอนอะไรบ้าง
ขั้นตอนแรกเป็นผสมเนื้อเค้กค่ะให้เข้ากัน ขั้นตอนที่2เกดจะเอาไปใส่ในขวด espuma gas แล้วก็เอาไปทำสุกด้วยไมโครเวฟค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นทำซอสวานิลาหอมๆ
ถ้าอย่างนั้นมีทั้งหมด3ขั้นตอนคุณมีเวลาแค่7นาทีที่จะทำเมนูนี้ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องทำให้เสร็จภายใน7นาที
ครับ
ขั้นตอนแรกทำอะไรครับผม
ตอกไข่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ทั้งฟอง3ฟองค่ะ แล้วก็จะเป็นไข่แดงอย่างเดียว แล้วก็น้ำตาลทรายลงไป น้ำเปล่า90 ใส่แป้งลงไปค่ะ
อยู่ได้ช่างไหม
ชั่งด้วยสายตา <laughs> แล้วก็ที่สำคัญ McCormick Pure Vanilla Extract
McCormick Pure Vanilla Extract ครับผมตัวนี้เป็นตัวชูทุกอย่างให้อร่อยขึ้น
ใช่ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ
ไม่ตวงเลยแม้แต่นิดเดียว ขั้นตอนที่1ผสมเรียบร้อยปุ๊บขั้นตอนที่2ใส่ espuma นะครับผม
ใช่แล้ว
ถ้าคนทางบ้านไม่มีขวด espuma ทำยังไงครับ
ไม่มีก็ใช้เป็นตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูประมาณ5 นาทีก็น่าจะได้ค่ะ
5 นาทีนะครับทางบ้านครับผมถ้าจะต้องตีเองที่บ้านไม่มีขวด espuma ตอนนี้เหลือ4นาทีตรงเร็วๆจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อย เร็ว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  <laughs> อย่าหยุดทำอย่าหยุดทำ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำต่อไปเรื่อยๆ
เฮ้ยมันไหม้ของหนูหรือตรงนู้นอะ
เหลืออีก2 นาที 50
ไม่ออก
ไม่รู้แล้ว
หนูแกะไม่ได้
เร็วเร็ว2 นาทีครึ่งแล้วเร็วเร็วเชฟเกตไม่เอาแล้วเร็วตีมือตีมือ
ไม่ตีแล้ว
เฮ้ยไม่ตีมือได้ด้วย มันจะเป็นเค้กสปองไหมเนี่ย
ได้อยู่
ขั้นตอนที่2เนี่ยเอาเค้กเข้าเป็นไมโครเวฟกี่นาที
1 นาทีค่ะ
1 นาทีนะครับผมขั้นตอนที่3มีอะไรบ้างบอกมา
ใส่ครีมลงไปค่ะ แล้วก็
เหลืออีกนาที45 แล้ว
ปรุงรสด้วยนมข้นหวาน
นมข้นหวานอะไรอีกเร็วเร็วเร็ว
วานิลาวานิลาวานิลา
ไวหลายแท็กนี้ตัวสำคัญ1 ช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
เร็วเร็วอย่าหยุดทับอย่าหยุดทับโอ้ my god อยู่เหลือ1 นาทีแล้ว
ไม่เดือดเลยอ่ะ
อย่าหยุดทับอย่าหยุดทับ เฮ้ยได้เร็ว ถ้าคุณไม่เสร็จคุณจะโดนลงโทษอย่างแสนสาหัส <laughs> 10 9เร็วเร็ว 8 7 6 5 4 3 2 1 0ยกมือครับผมหมดเวลา และนี่คือเมนูของเชฟเกตครับผมที่ทำเสร็จภายใน7 นาที สุดยอดมาก
สปองเค้กวานิลาเนื้อนุ่มเสิร์ฟกับซอสวานิลาให้รสชาติหวานละมุนและได้กลิ่นหอมจาก McCormick Pure Vanilla Extract ซึ่งเป็นกลิ่นวานิลาแท้ๆจากธรรมชาติตัดเปรี้ยวด้วยเบอร์รี่นานาชนิดและนี่คือเค้กสุดพิเศษเหมาะสำหรับเทศกาลวันแม่มากๆค่ะ
คุณสามารถทำภารกิจ7แล้วจบได้สำเร็จครับผมถ้างั้นเรามา celebrate ให้คุณดีกว่าครับผม
นี่คือการ celebrate เหรอคะ
celebrate ครับผมคุณทำได้สำเร็จจริงๆ
อะไรนะคะไม่ได้ยิน <laughs> หูอื้อไปแล้ว
และที่สำคัญในนามของ7แล้วจบผมขอมอบเหรียญให้กับผู้พิชิต7 นาทีได้สำเร็จ
ขอบคุณค่ะ
เย้ เก่งมาก และผู้ชมทางบ้านนะครับผมสามารถนำเมนู7 นาทีของเชฟเกตไปทำตามได้เราจะทิ้งสูตรไว้ในท้ายรายการนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณเชฟเกตมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม และครั้งหน้าเราจะเจอใครเราจะท้าใครใน7แล้วจบติดตามกันครับผมเย้ <laughs>
Heliconia H Group.